เป็นเรื่องราวข่าวช็อกมาตลอดสำหรับคู่รักในวงการที่บอกว่าเลิกเงียบหลายคู่ 1 2 3 4 5 ปล่อยมาเรื่อยๆแต่นักร้องเสียงดีหรือดาราเสียงดีเลิกกันแบบเงียบๆเลิกกันอีกคู่ละหรอคู่รักเสียงดีช่วงนี้เขาไม่สวีทกันให้เห็นเลยเนาะนี่แหละค่ะหลายคนก็บอกเลยว่าใครกันล่ะงานนี้ด้วยการชี้เป้าอักษรย่อทำให้หลายคนที่มีชื่อในอักษรย่อก็ออกมาเปิดตัวออกมาต่อต้านออกมาคัดค้านออกมาบอกเลยว่าไม่ใช่ฉันงานนี้ค่า search ชื่อนักร้องเสียงดีมันขึ้นเยอะค่ะชื่อหลายๆชื่อก็ขึ้นมาเลยนะไม่ว่าจะเป็นดาราเสียงดีทุกวันนี้ยิ่งเยอะค่ะเพราะว่าดาราหรือนักร้องหรือใดๆเลยนะคะส่วนมากมีความสามารถพิเศษในการร้องเพลงโดยเฉพาะใครที่มารายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงต่างก็ยืนยันว่าเป็นดาราที่ต้องมีเสียงดีคู่กันมา3คู่ที่บอกเลยว่าโดนจับตามองมากๆดาราเสียงดีคู่แรกของเราคืออักษรย่อนะ ก้าวและวีนี่แถวบ้านเรียกไม่ย่อนะเขาบอกว่าก้าวจิรายุกับวีโอเลต ล่าสุดสาววีของเราค่ะไม่ปล่อยให้เป็นที่สงสัยนานค่ะออกมาตอบชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่ใช่คู่นี้นะคะทุกวันนี้รักกันดีค่ะขออนุญาตนะคะตัดตัวเองออกจาก choice นะเดี๋ยวคุณยายอีฉันตกใจโทรมาอีกเหมือนรอบที่แล้วยายชอบเชื่อข่าวบันเทิงมากกว่าหลานค่ะ วีคู่แรกนะออกมายืนยันเคลียร์ชัดว่าไม่ใช่คู่เขาอ้าวตัดก้าวตัดวีออกค่ะมาอีกคู่รักคู่หนึ่งดาราเสียงดีตอนนี้งงอยู่นะว่าดาราหรือน้องเขาเสียงดีกันหมดไงคุณกวาง AB Normal กับคุณน้ำหวานซาซ่าก็เป็นอีกช้อยหนึ่งที่เป็นชื่อออกมานะคะล่าสุดบอกเลยว่าฝ่ายชายออกมาโพสต์บอกเลยว่าสยบข่าวคู่รักนักร้องเลิกลาผมยังรักกันดียังเปิดโรงเรียนสอนดำน้ำแหมอันนี้มี PR ด้วยกันอยู่นะคะขออนุญาตถ่ายอินด้านฝ่ายหญิงก็ไม่รอช้าโพสต์ข้อความบอกว่าเห็นข่าวตอนแรกคู่รักเสียงดีบอกเลยว่าตกใจนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ของเรานะคะเรายังรักคนดีคนถามหลังไมค์มาเยอะว่าคู่เราใช่หรือไม่บอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ และสงสัยกันเยอะแยะมากมายชาวเน็ตก็พุ่งเป้าไปต่างๆนานาคอมเมนต์ต่างๆนานาแต่รายชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เป็นทั้งอักษรย่อและเป็นคนเม้นชื่อเต็มเลยก็คือโอบนิธิและน้องมะปรางอลิสาค่ะหลังถูกโยงว่าเป็นอีกคู่รักเสียงดีส่อแววเลิกเพราะไม่เห็นภาพหวานมาพักใหญ่ชาวเน็ตก็พากันเดาคู่นี้เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็การเดาชื่อมีการกดไลค์กดแชร์เยอะมากล่าสุดนมโอบนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังโพสต์ภาพอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่าเผลอใจลอยทุกทีซึ่งถึงแม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวที่เกิดขึ้นแต่ชาวเน็ตและแฟนคลับก็ไปถล่มคอมเมนต์กันเพียบโดยหลายคนก็เข้าไปสอบถามว่าจริงหรือไม่ข่าวลืออะไรยังไงออกมาชี้แจงหน่อยนะใจลอยไปไหนอยากฟังข่าวดีว่ายังรักน้องมะปรางยังดีอยู่หรือเปล่าตอบข่าวด้วยนะคะไม่ใช่หรอกเนาะโอดครวญไปหมดแล้วหลายต่างๆนานาเยอะแยะมากมายงานนี้ นั่นนี่บอกค่ะคนสาธารณะมันก็ต้องมีข่าวเป็นแบบนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นรอก่อนนะคะรอน้องโอบรอน้องมะปรางมาชี้แจงว่าใช่หรืออะไรยังไงเราส่งใจว่าขอให้เป็นแค่ข่าวลือขอให้เรื่องราวที่เจ๊มอยโพสต์เป็นแค่ความสนุกเขาตื่นมาอ๋อเขาเอาเรื่องฝันมาโพสต์เล่นขอเป็นแบบนี้นะคะ